ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ Pumpkin นะครับ นี่คือคีม 3 ตัวที่น่าสนใจมากนะครับ ผลิตภัณฑ์ในชื่อ Extreme เราจะเจออันเนี้ยบ่อยๆนะครับ กับเครื่องมือของ Pumpkin ที่คุณภาพเกรดที่ค่อนข้างดีเลย แต่ว่าดูในคู่มือก็คือเขาเรียกว่าคีมปากจิ้งจก ชื่อรหัส PTT-CP200A นะครับ หรือ search ง่ายๆก็คือ 14453 นะครับ ตัวนี้เป็นคีมปากจิ้งจกขนาด 8 นิ้วแต่ค่อยมาดูรายละเอียดนะ ตัวนี้เป็นคีมปากแหลมนะครับดูในคู่มือเขาเรียกอย่างนั้นนะครับ ชื่อรุ่นนะครับ PTT RP 150 SA นะครับ 14454 นะ ตัวนี้ขนาด 6 นิ้ว ตัวหนึ่งนะเป็นคีมปากตัดนี้นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ PTT CN 150 SA นะครับ search ง่ายๆก็คือ 14456 นะ 6 นิ้ว แต่ละตัวเนี่ยนะครับก็จะมีไซส์นะครับ 6 นิ้ว 7 นิ้ว 8 นิ้วแล้วแต่นะ บางตัวก็มี 5 นิ้ว 6 นิ้วอะไรอย่างงี้นะครับ นี่คือ 3 ตัวที่เอามาเป็นตัวอย่างคุณสมบัติพิเศษของทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ ผลิตจากเหล็กคาร์บอนสูงนะครับ High Carbon Steel ชุบแข็งพิเศษเลยนะครับเพราะฉะนั้นเกรดค่อนข้างจะสูงเลยนะครับลองแกะดูนะกัน นอกจากผลิตจากเหล็กคาร์บอนสูงแล้วนะครับ ตัวปากคีมเนี่ยนะครับยังชุบแข็งแล้วก็ความแข็งสูงถึง 52-60 HRC นะครับ HRC คือค่าความแข็งครับหน้าตาดีมากนะครับ แล้วก็ขัดเงาแล้วก็รมดำป้องกันสนิมเรื่องกันสนิมนี่ผมชอบมากเลย เคยมีอุปกรณ์ของ Pumpkin ประทับใจมากก็คือตัว clamp ผมมี clamp คล้ายๆกันน่ะ2ตัว ตัวหนึ่งสนิมกินไปแล้วยี่ห้ออื่นนะครับ แต่ของ Pumpkin เนี่ยยังไม่เป็นสนิมเลยนะครับ อันนี้คือเด็ดมากนะครับ แล้วก็ผมก็น่าจะเชื่อใจว่าตัวนี้น่าจะเป็นสนิมยากขึ้นนะครับ ด้ามจับหนานะครับ ผลิตจากพลาสติก TPR บวก PP กันลื่นกระชับมือ แล้วก็ความหนาของมันเนี่ยนะมีผลทำให้ด้ามจับตัวนี้เนี่ยป้องกันไฟฟ้าถึง 200 โวลต์นะครับ แต่ผมจะไม่ test ให้ดูนะ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเหมาะกับหลายๆงานเลยนะครับ หนามากนะครับ ไม่ได้แบบเป็นแค่พลาสติกสวมๆแบบง่อยๆนะครับ นี่คือหนาเลย แล้วก็ตัวนี้นะครับยังมีแถมรูแขวนมาให้ด้วย เขาบอกมันเป็นรูแขวนนะครับ ไอ้พวกคีมพวกนี้นะครับ สิ่งที่เวลาผมเก็บก็คืออย่างมากก็เป็นแถบแม่เหล็กนะไปแปะไว้อย่างนี้นะครับ อีกอย่างนึงก็คือแท่งอย่างนี้แล้วก็ไปแขวนอย่างนี้ แต่ตัวนี้นะเท่สุดนะเสียบกับพวกตะปูนะสมมติถ้าคุณจะทำที่จัดเก็บนะครับนะตอกตะปูลงไปบนผนังของคุณ เสร็จแล้วก็ตัดหัวตะปูออก มันจะได้เอาตรงนี้สอดเข้าไปได้นะครับปุ๊บเนี่ยมันก็จะวางเท่ๆแบบนี้นะนี่คือคุณสมบัติคร่าวๆนะของคีมทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ใช้คุณสมบัติเดียวกันหมดนะนี่คือตัวปากจิ้งจกนะครับสวยมากนะแล้วก็ฝั่งข้างหลังเห็นไหมครับ จับนะวัตถุที่เป็นทรงกระบอกจับได้นะครับ แล้วก็นะตัดได้ด้วยเห็นไหมครับ ด้านนี้ตัดได้นะครับ ถ้าดูตรงฟันของเขาเนี่ยนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะฟันจะหยักมาก แล้วก็ตรงส่วนนี้ก็จะหยักละเอียดเข้าไปอีก ส่วนตรงปลายเนี่ยนะครับ จะเป็นแบบเรียบไปเลยเห็นไหมครับเนี่ยเรียบๆไปเลยก็แล้วแต่งานที่เราจะทำเลยนะครับ ว่าจะใช้ตรงส่วนไหนในการจับ แต่ผมชอบดีไซน์มากเท่มาก ยังไงดีไม่ฝืนไม่อะไรนะครับ ใช้ได้เลยแหละทำมาดีเลยแหละเนี่ยส่วนตัวนี้คือตัวปากแหลมนะครับปลายจะตัดนิดนึงฟันจะละเอียดลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ตัดได้เหมือนเดิมด้านหลังก็จะเว้าแบบนี้นะแล้วก็ดีไซน์เป็นรมดำเหมือนกันนะครับกันสนิม ตัวนี้คือปากตัดนะสามารถตัดพวกลวดพวกอะไรได้นะครับเนี่ยแล้วเขาก็จะมีเป็นรูกลมๆเล็กๆมาให้ด้วยดูดีทีเดียวเชียวแล้วก็ถ้าสังเกตจริงๆนะครับตรงปากมันเนี่ยจะมีรหัสของชื่อรุ่นอยู่ด้วยนะเดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดูนะครับไป เดี๋ยวมาลองใช้งานง่ายๆนะครับตัวแรกนะครับตัวปากจิ้งจกนี้นะครับเจ้าตัวปากจิ้งจกเนี่ยคีมมันมีลักษณะแบนนะครับตรงปลายเราจะจับวัสดุที่มีความเรียบผมจะลองดัดตัวแหวนนี้ดูนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับง่ายๆเลย นี่ ดัดไปดัดกลับสบาย ทีนี้มาดูทดสอบเรื่องของการตัดนะของแต่ละตัวนะครับเพราะว่าทุกตัวเนี่ยตัดได้หมดผมจะเริ่มจากอะไรดีเริ่มจากลวดแล้วกันตัวใหญ่นะครับตัดเข้าไป นี่นะ ปึ๊บ ปึ๊บสบายมาก เนี่ย ปุ๊ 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 ตายแล้วอันนี้ตัวเล็กสุดนะครับ ก็ยังตัดได้แบบสบายๆนะเนี่ย เห็นไหมครับ <coughs> นี่เป็นลวดนะครับเส้นเล็กนะครับตัวนี้ยังพอตัดได้นะครับ เนี่ย สบายๆแต่ถ้าเส้นใหญ่เนี่ยไม่แนะนำนะสำหรับตัวนี้ที่เหลือนี่ได้หมดแน่นอนนะครับ เนี่ยสบายเป็นเชือกไนลอนนะความหนาก็พอสมควร ผมชอบเสียงตอนตัดเชือกมากนะครับ นี่เห็นไหม ตัดแล้วมันชอบแบบลองดูนะครับ1 2 3ปึ๊บนี่เรียบร้อยขาด นะอันนี้มันขยายออกมานะครับมันก็เลยไม่ขาดนะ ตัดแล้วมันแบะออกนะครับมันเลยไม่ขาดหมดนะครับ ไม่เกี่ยวกับความไม่คมนะ แล้วแบบลงดังกึ๊บเลยนะครับลองตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับความคมสูงมาก ตัวเล็กดู ปึ๊บเห็นไหมครับดังกรึบนะครับส่วนที่ไม่ขาดคือ มันปิ้นออกนะครับมันปิ้นออกไม่เกี่ยวไม่คมนะ เนี่ยเชือกสบายสายยาง นี่คืออาจจะที่เราต้องใช้กันบ่อยๆนะครับในการตัด สายยางเล็กๆแบบนี้ ลองดูสิ โอ้โห เนี่ยสบายครับนะสบายแต่ตัวนี้มันปิ้นนะครับเพราะว่าช่องนี้มันเล็กนะครับเนี่ยเหมือนเดิมปิ้นเหมือนเชือกเมื่อกี้ตัวนี้มีรูเล็กๆด้วยนะนี่มีรูเล็กๆด้วยนะดูซิจะเป็นไงนะครับ เนี่ยตัดขาดหมดเลยแล้วเหลือตรงรูนิดนึงเนี่ยมันก็ไม่ขาด เนี่ยใช้ได้เลยนะ ตัวนี้ผมตัดด้านนี้เลยนะ นี่เรียบร้อยถ้าพื้นที่มันใหญ่พอนะมันตัดสบายนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับอ่ะสุดท้ายครับสายไฟ สายไฟข้างในเป็นแบบนี้ ชิวๆครับ ชิวๆเลยนะสำหรับตัวใหญ่อ่ะตัวนี้มีรูนะอย่างที่บอกนะครับดูซิ โอ้ก็ยังขาดเห็นไหมครับแล้วก็ตัวเล็กนะครับ โอ้โหสบาย สบายนะครับข้างในนี่มีลวดนะครับเป็นเส้นนะครับไม่ใช่แบบเป็นฝอยนะ ก็ยังตัดได้แบบสบายๆนะไม่ต้องออกแรงอะไรมากเพราะความคมค่อนข้างสูง <coughs> เครื่องมือของ Pumpkin เนี่ยผมค่อนข้างไว้ใจเลยไว้ใจค่อนข้างมากเลยนะครับว่ามันใช้งานดีแล้วก็ประสิทธิภาพดีก่อนจบไปนะครับก็มาพูดถึงเรื่องของการเลือกใช้เครื่องมือนิดนึงนะครับอย่างเครื่องมือแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่การทำงานไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็มี limit ในการทำงานก็ไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็พยายามเลือกใช้นะครับเครื่องมือให้ถูกวิธีถูกหน้าที่ของมันนะครับก็จะดีที่สุดนะครับอย่างเช่นตัวคีมตัดอย่างเงี้ยก็เหมาะกับการไปตัดพวกสายไฟนะหรือว่าเชือกหรืออะไรนิดหน่อยได้นะครับที่มันอ่อนกว่าตัวสายไฟแต่ไม่เหมาะกับการเอาไปตัดพวกแผ่นเหล็กแผ่นสังกะสีอะไรเงี้ยคือไม่ใช่หน้าที่ของมันอย่างถ้าเป็นคีมจับเนี่ยนะครับก็ควรเลือกนะคีมที่มีวัสดุที่แข็งแรงทนทานนะครับมีการเคลือบมีการชุบแข็งนะครับแล้วก็เคลือบกันสนิมก็ใช้ได้ยาวนานมากขึ้นนะครับตัวฟันตัวอะไรมันก็จะสึกหรอน้อยลงนะครับในการใช้งาน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมแนะนำเลยมีครบทุกอย่างแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับตัวนี้ชอบมากอย่างตัวปากแหลมเนี่ยนะครับก็เหมาะกับการจับชิ้นงานขนาดเล็กนะครับการทำงานในพื้นที่เล็กๆนะครับตัวปากแหลมนี่ก็จะช่วยได้นะครับยังมีหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการใช้คีมผิดวิธีนะครับเช่นเอาคีมเนี่ยไปขันพวกหัวน็อตหัวตะปูอะไรเงี้ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวหัวน็อตมันก็จะเยินแต่ตัวเนี้ยนะผมจะบอกให้ว่าตัวเนี้ยเนี่ยเขามีหยักตัวนี้นะครับมันสามารถเอาดัดแปลงไปจับพวกหัวน็อตต่างๆได้เล็กน้อยนะครับในเล็กน้อยนะหัวน็อตเล็กๆแบบนี้นะครับมันก็สามารถจับได้นะเพราะว่าปากค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็มีหยักที่ค่อนข้างจะห่างนะทำให้สามารถจับพวกหัวน็อตลักษณะนี้ได้นะครับแต่ใหญ่กว่านี้ก็ไม่แนะนำแล้ว ค่อนข้างสะดวกเลยนะสำหรับเจ้าปากตัวนี้เห็นสเปคสูงๆแบบนี้นะครับตัวละ200เท่านั้นเองนะครับทั้ง3ตัวนะครับแล้วก็ทุกขนาดเลยนะครับของทั้ง3รุ่นเนี่ยนะครับไม่เกิน200บาทนะครับ200นิดๆนะไม่เกิน300แน่นอนทั้ง3ตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครสนใจนะผมแนะนำเลยนะครับสำหรับคีมรุ่น Extreme ของทาง Pumpkin นะครับซึ่งออกมาหลายซีรีส์ด้วยนะอันนี้คือเป็นซีรีส์หนึ่งนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะได้เจอซีรีส์ตัวอื่นนะครับแต่ผมแนะนำเลยว่า3ตัวนี้แจ่มมากนะครับแค่200กว่าบาทใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับก็ลองเข้าไปหาซื้อดูได้นะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายแจ่มนะราคาไม่แพงนะครับ Pumpkin ด้วยกันสนิมนี่คือเด็ดมากเลยครับ ไปนะครับบ๊ายบาย